ใครจะทำงาน ใครจะทำงานก็ทำไป
ถ้าเราใช่อ่ะเดี๋ยวเขาก็ตัดคนอื่นออกไปเองแหละ ใช่ เขาตัดกู
เหนื่อยจังเลยอะไม่อยากทำงานเลยอะ แต่เมื่อวานผู้ชายบอกว่าเดือดร้อนเงิน สู้เว้ย
งานแล้วนะไม่จะเลิกสักที
อ้าว ก็เขาบอกว่าให้สั่งกลับอย่างเดียว แล้วดูดิ มีตั้งกี่อย่างอ่ะ มันก็เรื่องลำบากไง มันลำบากนะมันยาก
เวลาว่างชอบทำอะไรครับ
ไม่ชอบทำอะไร
ทำไมอะครับ
เดี๋ยวไม่มีเวลาว่าง